วันนี้ก็เป็นวันพระ ได้เข้าพรรษาได้หนึ่งเดือนพอดี เหลืออีกสองเดือน หนึ่งในสาม ก็ผ่าน ผ่านโรงเรียน หลายโรงเรียน ใช้พุทธภาษิต คือเรื่องปัญญา บอกว่าแสงสว่างเสมอไปปัญญาไม่ดีให้ไม่มี ก็คือปัญญาเป็นเลิศนั่นแหละ แล้วก็อะไร ปัญญา ปัญญาอะไรอะไร ดีกว่าทรัพย์ เราเข้าใจอย่างนั้นหรือเปล่า คำว่าปัญญาของพุทธศาสนานี่ มันคนละเรื่องกันนะ ปัญญาที่เราเรียนร่ำเรียนกันมาฝึกปัญญาตามโรงเรียนไอ้นั่นปัญญาแบบเพื่อไปหาอยู่หากิน พระเจ้าถือว่าเป็นระดับศีลแค่นั้นเอง เขาเรียกสัมมาชีวะ หรือว่าคุณก็ที่ได้รู้เรื่องของ นั่น มันยังแค่ปัญญาปัญญาที่แท้จริงพระเจ้าปัญญาคือดับทุกข์ รู้ทุกข์หาทีวิธีดับทุกข์ เราทุกข์เพราะอะไรเพราะเราไปยึดตัวตน ก็คืออัตตา พระเจ้าท่านก็บอกไม่ใช่ เรา เราไม่มีตัวตน พอเราไปยึดตัวตน เราก็เลย อยากนู่นอยากนี่ อะไรทั้งหลายแหละ เพราะเราไม่รู้ความจริงปัญญานี่มันจะขายความจริงปัญญาในในพุทธศาสนาหมายถึงว่าปัญญาที่รู้อะไรเป็นจริงเราอยู่ตัวเราเนี่ยเรารู้จักตัวเราหรือเปล่า ตัวเราแล้วไปยึดตัวเราใครด่าก็โกรธ ใช่ไหม ทางอะไรเจ็บก็ เจ็บก็ทุกข์ ทางอะไร ไอ้ทุกข์ทางกายมันธรรมชาติแต่ทุกข์ทางใจ มันมันคนละเรื่องกัน ทุกข์ทางใจนี่มันสามารถที่จะดับได้แต่ทุกข์ทางกายเนี่ย มันดับไม่ได้แต่พอพอมันคลายได้ถ้าใจดีมันก็คลาย พระเจ้าเนี่ยที่ท่านสมัยก่อนนี่ พวก ศีลสมาธิเนี่ยเขาทำกันมาก่อน มีมาก่อนแต่ปัญญานี่ใครยังไม่ค้นพบ หรือกฎของธรรมชาติอนิจจังทุกขังอนัตตากฎไตรลักษณ์กฎของธรรมชาติที่เราต้องเจอ ก็คือความไม่แน่นอน แล้วก็ความทุกข์ แล้วก็เราก็อะไร อนัตตาก็คือเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมมันได้ มันเป็นไป ไปตามธรรมชาติของมัน ท่านผู้เจ้าท่านพบข้อนี้อันนี้ก็เลยเกิดปัญญาขึ้น นั่นเอง เราไปยึดตัวตนที่จริงตัวตนเราไม่มี ธรรมชาติก็คือสิ่งต่างๆมาประกอบกันก็กลายเป็นตัวเป็นตนเราขึ้นมา เราสมมุติแค่นั้นเอง สมมุติว่าเป็นคน ไก่ก็สมมุติว่าเป็นไก่เป็นอะไรต่างๆมันก็คือธาตุต่างๆมานั่นกัน มาผสมกันไปถึงเวลาก็แตกสลายไป เรื่องของวัตถุ ก็ คือมาจากดินน้ำลมไฟมันก็จะ ไปกลับสู่ดินน้ำลมไฟแต่ใจล่ะ ไปไหน เรามีใจ ทางวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ยังไม่รู้จักใจ แค่การเกิดก็ยัง ยังอธิบายไม่ได้แล้วเราเกิดมายังไง อธิบายได้แค่ว่าเชื้อของพ่อกับแม่ผสมกันแล้วก็เกิด มันไม่แค่นั้น มันมีมากกว่านั้น ความไม่เข้าใจมันก็เลยนั่น เพราะนั้นปัญญา ปัญญาก็คือให้เข้าใจตัวเราและคืออะไร และสิ่งต่างๆมัน ผันแปรไปยังไงเปลี่ยนแปลงไปยังไงเป็นตามกฎธรรมชาติเราไม่สามารถที่บังคับได้ คือปรากฏการณ์ต่างๆในโลกเราเห็นเนี่ยที่เราเห็นเราบังคับได้ไหมอย่าเกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนี้เราบังคับไม่ได้ แต่ใจเราเรามีกิเลสเราเราไปยุ่งมันก็เลยทุกข์ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจก็เอามันเกิดอย่างนั้นมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับ ใช่ไหมไม่มีเกิดแล้วมีมีเกิดแล้วไม่ดับไม่มีหรอก เพราะนั้นต้องไง ต้องทำทำความเข้าใจเรื่องปัญญา คือสุดยอดของพุทธศาสนาก็คือเรื่องปัญญา พระพุทธเจ้าจะเน้นเรื่องปัญญา เพราะในการฝึกก็คือศีลสมาธิปัญญาลงด้วยได้ปัญญา ศีลสมาศีลกับสมาธินี่เป็นพื้นเพื่อพัฒนาปัญญา ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ไม่ทุกข์ก็คือชักเข้าใจเรื่องอริยสัจ อริยสัจสี่ที่เราเรียนกันมาทุกข์สมุทัยนิโรธได้ก็คือทุกข์กับการดับทุกข์ ถ้ามีทุกข์กับการดับทุกข์มีทุกข์ก็ไม่ใช่มาทุกข์ ไม่ได้รับทุกข์ไม่ใช่ทุกข์หาเหตุของทุกข์แล้วเพื่อไปแก้ปัญหา วิธีดับทุกข์พระเจ้าท่านก็ หาวิธีการให้เรียบร้อยแล้วเราเพียงแต่ฝึกฝน ฝึกฝึกฝนอะไรต่างๆเรื่องของพุทธศาสนาเรื่องของการฝึกฝนการศึกษาจริงๆแล้วเรื่องของการฝึกฝน ไม่ใช่เรื่องแต่เรียนอย่างเดียวมันต้องฝึกฝนด้วย เพราะนั้นเพราะนั้นปัญญาที่เราใช้พุทธภาษิตประจำโรงเรียนให้เข้าใจให้ถูก ปัญญาที่เราสอนกันทุกวันเนี่ยมันปัญญาแบบศีล ไม่ใช่ปัญญาแบบ นั่นก็ลองดูในมรรคในมรรคองค์แปด สัมมากัมมันตะสัมมาวาจาและสัมมาชีวามันอยู่ในหมวดศีล มันแค่ศีล จริง ถ้าเข้าใจจริงแล้วลูกศิษย์ สอนไปลูกศิษย์จะต้องไม่ทุกข์ ใช่ป่ะ มีศิษย์โรงเรียนไหนที่ไม่ทุกข์บ้าง <laughs> เพราะว่าเพราะไม่เข้าใจไง เพราะเข้าใจ เพราะไม่เข้าใจเรื่อง เรื่องของปัญญา ปัญญานะความความหมายเราเรียนมีความรู้นู่นนี่ก็ปัญญาใช่ปัญญาปัญญาปัญญาหยาบหยาบปัญญาหัวเจ้าเนี่ยปัญญาสุดยอดเขาเรียกภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการจากการภาวนาภาวนาแปลว่าทำให้เจริญขึ้นก็คือทำให้จิตเจริญขึ้นเจริญขึ้น จิตก็คือเนี่ยนะพอทำฝึกจิตเจริญขึ้นมันก็จะเป็น ปัญญา เราฝึกได้ศีลก็ได้ปัญญาระดับหนึ่ง ฝึกได้สมาธิก็ปัญญาระดับหนึ่งฝึกปัญญาจะถึงได้ปัญญา ก็เป็นตัวที่เราจะดับทุกข์ได้ รู้ความเป็นไปต่างๆ ทั้งหมดรู้สัจธรรมของโลกนั่นเอง เพราะนั้น เพราะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหาก็ต้องรู้ว่าเรื่องนั้นมันคืออะไร ความจริงของเรื่องนั้นมันคืออะไร นะ เราจึงจะแก้ปัญหาได้ก็คือรู้รู้เหตุของทุกข์นั่นเอง ตามอริยสัจที่เราเคยได้ร่ำเรียนกันมา ทุกข์กับการดับทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องสองอย่างแค่นั้นแหละ อันนี้ชาวโลกทั้งหลายแหละก็ร่ำเรียนกันเยอะแยะเรียนไปก็ทุกข์ไปด้วย ไม่ได้เรียนวิธีดับทุกข์ไปด้วย คือไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของใจนั่นแหละ เราการศึกษาเรามัน มันไม่ได้เรียนเรื่องของใจ เรื่องของชีวิตที่แท้จริงมันเป็นยังไงให้เข้าใจชีวิตที่แท้จริง ไม่เข้าใจชีวิตมันไม่ได้จบแค่นี้ มันต้องเวียนว่ายตายเกิด ไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังมีกิเลสหรือมีอะไรอวิชชาที่อยู่ในจิตอยู่ความไม่รู้ ยังมีความไม่รู้อยู่หรือมีความทุกข์อยู่ ความทุกข์นั่นแหละมันจะพาไป พาไปทุกไปไปเวียนว่ายตายเกิดถ้าคุณดับทุกข์ได้คุณก็ไม่ต้องไปเกิดอีก มันก็ไม่มีทุกข์ถ้าเกิดมันก็ทุกข์ เกิดมันก็เกิดแก่เจ็บตาย ความพลาดพลั้งจากการความไม่สมหวังก็ตามมาเนี่ยแหละคือความทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะ โรงเรียนเนี่ยเอาเอาพุทธภาษิตไปใช้ก็ต้องเข้าใจด้วย แล้วก็ศึกษา ก็ให้ศึกษาให้มันครบ ให้มันทั่ว การศึกษาที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือการศึกษา ตามแบบวิธีพุทธเจ้าเขาเรียกไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญาหรือภาวนา ภาวนาสี่คือภาวนาก็คือแปลว่าทำให้เจริญเจริญทางกายเจริญทางศีลเจริญทางสมาธิเจริญทางปัญญามีอยู่สี่อย่าง แต่เวลาฝึกฝนก็ฝึกฝนได้สามอย่างก็คือศีลสมาธิปัญญา ที่ ที่ ที่พระท่านใช้กันอยู่ จริงๆแล้วพระเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เรื่องพระสอนทั้งโยม โยมด้วย ธรรมะอันเดียวกันนี่แหละท่านก็สอนทั้งทั้งโยมทั้งพระ แต่เผอิญโยมมีภารกิจเยอะ มันก็เลยฝึกฝนได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นใครอยากพ้นทุกข์เร็วก็ต้องมาเนี่ยแหละต้องใช้ชีวิตแบบนักบวช เพราะว่างานการมันน้อย ก็ได้ฝึกฝนในเรื่องได้เพราะนั้นก็ ความเจริญ ในศีลในธรรมมันก็จะ รวดเร็วกว่ากัน วันนี้ก็ไว้แค่นี้
ขอโอกาสหลวงปู่ครับ จตุปัจจัยที่ญาติธรรมทุกท่านร่วมทำบุญในวันพระรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ บาทครับ
รับพร ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถา มณิโชติลโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ ขายุโกภวะ ภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนกา
อันตรายาปิวินาศสันตุยเตยสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวะสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต